เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่หลายคนพูดถึงตู้ในครั้งนี้นะครับจากที่อ่านคอมเมนต์ของหลายคนก็จะมีทั้งอยากได้ ไม่อยากได้ ข้ามตู้นี้รอตู้หน้า หรือแม้แต่บอกว่าตู้นี้มันไม่ค่อยโอเค ไม่ใช่แค่ตู้ตัวละครนะครับ แต่รวมถึงตู้อาวุธด้วย วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึง 4 เหตุผลทำไมมือใหม่หลายคนควรข้ามตู้นี้ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมี 2 โปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้ ID Password ในการเติม ราคาก็จะถูกมากๆ โปรโมชั่นที่ 2 ใช้ UID ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามไปที่เพจ Overtopup หรือแอดไลน์ Overtopup ได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าทั้งตู้ตัวละครและตู้อาวุธมีอะไรกันบ้าง ตู้ตัวละครก็จะมีตัวละคร 5 ดาวดาบใหญ่ธาตุหินอาราทากิ Itto ส่วนตัวละคร4ดาวรอบนี้ก็จะมีตัวละครใหม่อย่างคุกิชิโนบุนะครับเป็นตัวละคร4ดาวธาตุไฟฟ้าใช้ดาบเป็นอาวุธ และอีก2ตัวละครก็จะมีโกโร่ตัวละคร4ดาวธาตุหิน ใช้ธนูเป็นอาวุธ และชงหยุนตัวละคร4ดาวธาตุน้ำแข็งใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ ทางด้านตู้อาวุธก็จะมีดาบใหญ่ 5 ดาว Red Horn Stone Thatcher และสื่อเวท5ดาว Memory of Dust นะครับส่วนอาวุธ4ดาวก็จะมีดาบใหญ่ Lithic Blade ดาบ Lion Law หอก Dragon Bane สื่อเวท Sacrificial Fragment และธนู The Stingray นะครับที่จะมีการ rate up ขึ้นมา ทีนี้มาฟังเหตุผลกันบ้างดีกว่านะครับ เหตุผลแรกนะครับ ตู้นี้ขาย Itto แบบ 100% เลยนะครับถามว่าทำไมถึงขาย Itto แบบ 100% นะครับ ใครที่เมนธาตุหินและชื่นชอบ Itto อย่างผมก็น่าจะคิดคล้ายๆกันนะครับ เพราะถ้ามองถึงตัวละคร4ดาวในรอบนี้มีทั้งโกโร่ที่ยังไงยังไงก็ต้องเอาไปเล่นกับ Itto หรือตัวละครที่จะเปลี่ยนพลังป้องกันเป็นความเสียหายนะครับ ถ้าเอาไปเล่นตี้อื่นมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ และอีกตัวละครอย่างคุกิชิโนบุที่บทของเธอเองก็เป็นถึงสมาชิกคนสำคัญของแก๊งอาราทากินะครับ แล้วก็ในเนื้อเรื่องล่าสุดเราก็จะได้เห็นความน่ารักของตัวละครไปแล้วด้วย ส่วนชงหยุนผมมองว่าเหมือนเป็นการใส่เข้ามาเพื่อให้คนที่เก็บไม่ครบนะครับจะได้เก็บกลุ่มดาวเพิ่มเติม เหตุผลข้อที่2นะครับอาวุธประจำตัว ในเรื่องของตัวอาวุธอาจจะไม่ได้ตายตัวนะครับเพราะถ้าเราไม่มี Red Horn เราก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆนะครับให้ Itto ใช้งานได้ และส่วน Memory of Dust ก็อาจจะไว้ให้เหน่งกวงใช้ได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ยังมีอีกหลายๆตัวเลือกนะครับที่สามารถเอาไปให้ตัวละครอื่นๆใช้ได้ ซึ่งอาวุธในรอบนี้นะครับผมทั้ง Red Horn และ Memory of Dust มันก็จะมีรูปแบบนะครับการใช้งานแตกต่างกันไป ถ้าอย่าง Red Horn เนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันนะครับและเปลี่ยนพลังป้องกันเป็นความเสียหาย ซึ่งตัวละครหลายๆตัวในเกมนี้เราก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ามันไม่ได้มีพลังป้องกันสูงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของพลังป้องกันด้วย ส่วน Memory of Dust นะครับมันจำเป็นต้องมีการสร้างโล่ขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งตัวละครที่สามารถสร้างโล่ได้เอง ก็จะมีเฉพาะตัวละครที่เป็นธาตุหินนะครับเพราะสามารถสร้างผลึกได้ ส่วนถ้าเอาไปให้ตัวละครอื่นใช้นะครับ มันก็ยังมี choice ที่ดีกว่านะครับ หรือว่า choice ที่เหมาะสมกับตัวละครมากกว่าให้ใช้งานนั่นเองนะครับ แต่จากภาพรวมนะครับ ผมก็มองว่าตู้ในรอบนี้ทำมาขายให้กับคนที่ชอบ Itto หรือว่าตัวละครธาตุหินนะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมดเลย จึงไม่แปลกนะครับ ถ้าใครไม่ได้ชื่นชอบ Itto จะข้ามตู้นี้รอตู้หน้า ส่วนอาวุธ4ดาวชนิดอื่นที่น่าสนใจนะก็จะมีดาบไลออนลอหอกดราก้อนเบนสือเวสกิปเชียลแฟกเมนต์และฮานูเดอะสติงเลตนะครับ เหตุผลข้อที่ 3 นะครับ รอคาซึฮะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายๆ คนก็รอการเรียนรอบนี้อย่างใจจดใจจ่อนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่รอการ rerun ของคาซึฮะเหมือนกันแต่ถ้าว่ากันตามที่มีข่าวหลุดออกมานะครับ หลายๆ แหล่งก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าในเวอร์ชัน 2.8 นะครับคาซึฮะจะมีการ rerun เกิดขึ้น และถึงแม้ว่าตู้ในครั้งนี้จะมีตัวละครมาอย่างคุกิชิโนบุ แต่หลายคนก็เลือกที่จะข้ามนะครับ แล้วก็เก็บ Primogem ไว้ แล้วก็รอที่จะเปิดคาซึฮะนะครับ เรื่องที่ 4 นะครับ ไม่ชอบ gameplay ดาบใหญ่นะฮะแน่นอนว่าในเกมนี้มีทั้งตัวละครและก็อาวุธที่หลากหลายพอสมควร จึงไม่แปลกนะครับที่จะมีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ gameplay ของดาบใหญ่ แต่ส่วนตัวผมขอพูดในมุมของคนที่ชื่นชอบตัวละครนี้และชอบ gameplay ของดาบใหญ่นะครับ การเก็บ stack ของ Itto ไม่ได้เก็บยากขนาดนั้นนะครับ การโจมตีเองก็ไม่ได้ช้าเลย ถ้าเทียบกับตัวละครดาบใหญ่ตัวอื่นในเกม เพราะถ้าเล่นจริงๆ เราจะเก็บแค่ 5 stack นะครับ จากนั้นก็ใช้ท่าไม้ตาย แล้วเราก็จะกดช้าโจมตี พอหมดก็เก็บใหม่จนครบ 5 stack แล้วก็ชาร์จโจมตีอีกรอบนะครับสำหรับ C0 gameplay มันก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับว่ามันเล่นง่าย แล้วก็ความเสียหายที่ทำได้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลย แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่มุมของคนที่ชอบนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็อาจจะด้วยเพราะเป็นตัวละครธาตุหิน แล้วก็ความช้าของดาบใหญ่ หรือแม้แต่ไม่ชอบ gameplay ของ Itto นะครับ เหตุผลสุดท้ายนะครับความเฉพาะของธาตุนะครับความเฉพาะของธาตุหินก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าธาตุหินไม่สามารถนำไปเล่นกับธาตุไหนได้เลยเพราะทำได้แค่ตกผลึกสร้างโล่ป้องกัน ไม่ได้มีการคูณความเสียหายมาธาตุอื่นๆใครที่ไม่ได้ชอบธาตุหินเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าข้ามได้ก็จะดีกับ ID ของเพื่อนๆนะครับเพราะตู้หน้าก็จะเป็นคาซึฮะตัวละครที่สามารถนำไปเล่นกับธาตุอื่นๆได้ดีกว่า และผมก็มองว่าถ้าให้เลือกระหว่าง Itto กับคาซึฮะนะครับถ้าเรายังไม่มีทั้ง2ตัวละครนี้เลย ผมก็เชียร์คาซึฮะมากกว่า เพราะด้วยความหลากหลายของตัวละครนะครับสามารถเล่นได้กับหลายทีมกับกันนะครับ Itto เนี่ยจะเฉพาะมากๆนะครับเล่นได้กับตัวละครบางตัว แล้วก็เล่นได้เฉพาะกับธาตุตัวเองด้วยนะครับคาซึฮะจึงดูหลากหลายมากกว่านะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 4 เหตุผลทำไมมือใหม่หลายคนควรข้ามตู้นี้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับตู้นี้ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ